อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เวลาที่เราจะต้องมาดูในการดู job เว็บไซต์เนี่ยเมื่อเราดูแล้วว่า Database ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ส่วนที่เราจะต้องดูต่อไปคือแล้วมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนั้นได้อย่างไร คือเข้าไปถึง Database ได้ไง ไม่ใช่ว่ามี Database เยอะๆแล้วทำอะไรกับมันไม่ได้เลย ผลที่สุดคุณก็ไม่ได้ Resume อยู่ดีนะคะ ทีนี้การเข้าถึง Job Seeker ของของ Jobtopgun เองเนี่ย อย่างนี้ค่ะ ก็คือปัจจุบันนะคะ job ที่มีการลงประกาศที่ตัว Jobtopgun นะคะ เราให้ความสำคัญกับการเข้าถึงตรงนี้นะคะ ถ้าเรา utilize มันได้ดี เราก็จะทำให้ลูกค้า HR ที่ประกาศเราได้ Resume เยอะ เพราะฉะนั้นหนึ่ง job ที่คุณลงประกาศนะคะ มันจะมี สองหมื่น คนนะคะ ที่จะเข้ามาดู job ของคุณจากหน้าเว็บไซต์ เหมือนคน walk in เข้ามาทุกวันทุกวันคือคนหางานตามปกตินะคะ แต่มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ทาง Jobtopgun ได้เอาตัว Database ที่ดิฉัน present เมื่อกี้นี้ ว่าเราพยายามไปทำการตลาดมาเนี่ยนะคะ job ของคุณจะถูกส่งไปที่ใน Database อีก หกแสนห้าหมื่น คน ที่เขาจะเห็น job ของคุณไม่ใช่แค่ สองหมื่น คนเหมือนเว็บไซต์ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ทำให้ Resume ของคุณมีปริมาณที่เพิ่มขึ้น และตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะคะค่ะ